สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งนะครับ ผมภาพ แล้ววันนี้เราจะมาจัด 5 อันดับรถใหม่สุดแพงที่สุดในโลกนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า 5 อันดับนั้นมีอะไรกันบ้าง
อันดับที่ 5 Maybach Exelero Maybach Exelero เนี่ยถูกออกแบบและสร้างขึ้นในปี 2004 นะครับ และถูกเผยโฉมออกมาเมื่อปี 2005 ที่เบอร์ลินประเทศเยอรมนี
รถคันนี้นะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Daimler Chrysler นะครับแล้วก็บริษัท Stola ที่เคยมีชื่อเสียงทางด้านรถต้นแบบ Exelero เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Maybach SW38 นะครับที่ผลิตขึ้นในปี 1938 ภายใต้แพลตฟอร์มของ Maybach 57 โดยมีเป้าหมายว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นรถที่หรูนะครับแต่จะต้องทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
Exelero ใช้เครื่อง 5.9 ลิตร Twin Turbo V12 หรือที่ทางค่ายเรียกว่า Bi-Turbo นะฮะ รถคันนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 690 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 1,020 นิวตันเมตร ที่สามารถพุ่งทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาแค่ 4.4 วินาทีเท่านั้น โดยหากเทียบกับซูเปอร์คาร์ในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ที่สำคัญคือรถคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 2,660 กิโลกรัม ซึ่งหนักกว่า Ferrari Enzo เกือบ 2 เท่าตัวเลยทีเดียว
รถคันนี้นะครับเป็นรถที่หายากมากเนื่องจากมีการผลิตเพียงแค่คันเดียวนะฮะแล้วก็แทบจะไม่เคยโชว์ตัวเลยที่ไหนด้วยซ้ำนะฮะ
เพราะความพิเศษของรถคันนี้นะครับราคาค่าตัวจึงอยู่ที่ 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ 250 ล้านบาท อันดับที่ 4 Bugatti Centodieci
นี่คือ hypercar จากทางค่าย Bugatti นะครับที่ผลิตขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 110 ปีของทางบริษัท โดยที่ชื่อ Centodieci เนี่ยในภาษาอิตาเลียนเนี่ยแปลว่า 110 นะครับ รถคันนี้เนี่ยถูกเปิดตัวที่ Pebble Beach นะครับรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคมในปีที่แล้ว
รถคันนี้ถูกสร้างมาจากพื้นฐานของ Bugatti Chiron นะฮะ โดยนำรูปแบบของตัว Bugatti EB110 เนี่ยเข้ามาเพื่อเป็นการรำลึกถึงรถ hypercar ตัวแรกของบริษัทเลยนะฮะ และที่เห็นได้ชัดๆ ก็คือตัว Air Intake ด้านข้างที่มาจากตัว Bugatti EB110 Super Sport แล้วก็ตัวกระจังหน้ารูปเกือกม้าอันเล็กๆ นั่นเองนะฮะ Centodieci เนี่ยใช้เครื่องมาตรฐานทาง Bugatti นั่นก็คือ 8.0 ลิตร Quad Turbo Charge W16 ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 1,578 แรงม้า สามารถทำ0ถึง100 ได้ภายในเวลาแค่ 2.4 วินาทีเท่านั้น พร้อมกับความเร็วสูงสุดที่ตั้งไว้อยู่ที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่าถ้าปลดล็อกความเร็วเนี่ยก็สามารถทะลุ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อีกยาวๆเลยนะฮะ
รถคันนี้นะครับถูกผลิตออกมาเพียงแค่ 10 คันนะครับแล้วก็รถทุกคันเนี่ยเป็น hand built ทั้งหมด ราคาค่าตัวเนี่ยจัดไปอยู่ที่ 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ 280 ล้านบาทไม่รวมภาษีนำเข้านะฮะโดยรถคันนี้เนี่ยจะเริ่มถูกส่งมอบนะครับในประมาณปีหน้านะฮะโดยมีข่าวแว่วมาว่าคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ชื่อดังจากทีมยูเวนตุสได้สั่งจองคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ทราบว่าเป็นข่าวจริงหรือเท็จแค่ไหน แต่ต้องรอดูปีหน้ากันนะครับว่าเขาจะได้รับการส่งมอบรถจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่านะฮะ
อันดับที่ 3 Rolls Royce Sweptail
สุดยอดรถหรูจากทางค่าย Rolls Royce ครับใช้เวลาการออกแบบรวมกับการสร้างทั้งหมด 4 ปีนะครับจนกระทั่งได้เปิดตัวที่ประเทศอิตาลีในปี 2017
Rolls Royce Sweptail มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นตรงที่หลังคาลาดนะฮะภายในใช้คอนเซปต์ที่มินิมอลนั่นคือมีปุ่มให้น้อยๆแต่ต้องสร้างสรรค์ด้วยวัสดุที่หรูหราแล้วก็ดูดีที่สุด บางส่วนของภายในรถเนี่ยมีความคล้ายกับเรือยอชต์นะฮะเพราะคนที่ให้ไอเดียของการออกแบบก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านเรือยอชต์แล้วก็เครื่องบินนั่นเอง เป็นที่น่าเสียดายว่ารถคันนี้นะฮะไม่ได้แถมดวงดาวมากับตัวรถ แต่เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยเป็นหลังคาแก้ว คุณก็สามารถที่จะใช้เวลากับคู่รักของคุณนะฮะที่จะดูดาวของจริงจากในรถได้เลยนะฮะ
รถคันนี้มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 12.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 400 ล้านบาท ซึ่งในขณะที่ขายตอนนั้นเนี่ยได้ทำสถิติเป็นรถใหม่ที่แพงที่สุดในโลกนะครับ
อันดับที่ 2 Pagani Zonda HP Barchetta Pagani Zonda HP Barchetta ถูกเปิดตัวที่ Pebble Beach แคลิฟอร์เนียในปี 2017 นะครับ เพื่อเป็นของขวัญครบรอบอายุ 60 ปีให้แก่ Horacio Pagani ที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทรวมถึงฉลองครบรอบ 18 ปีของบริษัทอีกด้วยนะฮะ
Zonda HP Barchetta โดยตัว HP เนี่ยเป็นตัวย่อมาจากชื่อของ Horacio Pagani นะฮะ รถคันนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างจาก Zonda รุ่นอื่นนะครับ โดยตัวรถเนี่ยเป็นสไตล์ Barchetta นะครับ แล้วก็ล้อหลังเนี่ยถูกคลุมด้วยตัวรถนะฮะ ล้อด้านซ้ายของรถเนี่ยเป็นสีทองนะครับ โดยที่ด้านขวาของตัวรถเนี่ยกลับเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ 7.3 ลิตร V12 NA ของทาง Mercedes-Benz ครับที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 789 แรงม้า ให้ความเร็วสูงสุดมากกว่า 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในของรถคันนี้ใช้ part ของ Pagani Huayra BC นะครับ
รถรุ่นนี้เนี่ยผลิตออกมาทั้งหมด 3 คันครับ โดย 1 ใน 3 คันเนี่ยเป็นของ Horacio Pagani นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ปิดตำนานของ Zonda อย่างแท้จริงครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาว่าจะมีรุ่นนู้นรุ่นนี้มาปิดตำนาน Zonda ซึ่งไม่ปิดสักทีนะฮะจนกระทั่งรุ่นนี้ก็ได้ปิดตำนาน Zonda เลยนะครับผม
ด้วยเพราะเหลือแค่ 2 คันที่ปล่อยออกมาขายเนี่ยมีราคาแว่วออกมาว่าอยู่ที่ 17.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรืออยู่ที่ 546 ล้านบาท เนื่องจากราคายังไม่ชัดเจนนะครับ หลายๆแหล่งข่าวจึงไม่นับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่ติดอันดับแพงที่สุดนะฮะ อันดับที่ 1 Bugatti La Voiture Noire Hypercar หนึ่งเดียวในโลกคันนี้นะครับ ถูกเปิดตัวในงาน Geneva Motor Show ในปี 2019
ชื่อ La Voiture Noire เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ แปลว่ารถสีดำนะฮะก็ตามที่เห็นจากรูปเลยนะฮะ รถคันนี้เนี่ยใช้ตัว base มาจาก Bugatti Chiron นะครับ แล้วก็ เป็นการออกแบบเนี่ยเพื่อรำลึกถึงตัว Bugatti Type 57 S4 Atlantic นะฮะรถคันนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันนะครับ แล้วก็มีรูปร่างยาวพิเศษ รวมถึงด้านท้ายเนี่ยมีท่อเรียงกันถึง 6 ท่อด้วยกัน รถคันนี้นะครับมีข่าวแว่วมาว่าใช้เครื่องเดียวกับตัว Bugatti Chiron นะครับ ซึ่งก็คือใช้เครื่อง 8.0 ลิตรนะครับ Quad Turbo Charge Turbo 4 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Bugatti แล้วนะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง V8 2 ตัวนั่นก็คือ W16 นะฮะที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 1,479 แรงม้า
ในส่วนของภายในนั้นเนี่ยยังไม่เคยมีใครได้เห็นนะครับ แล้วก็ยังไม่เป็นรถที่สมบูรณ์แบบ เป็นเพียงแค่ concept car เท่านั้นนะฮะ ทางบริษัทกล่าวว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่งนับจากวันที่เปิดตัวนะครับในการเก็บรายละเอียดทั้งหมด แล้วก็ใส่เครื่อง รวมถึงทำให้รถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ นั่นหมายความว่ารถที่เปิดตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องจริงนะครับ ใช้แค่ระบบไฟฟ้าเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ในการขนย้ายได้เท่านั้นเอง
รถคันนี้นะครับถูกขายไปอยู่ที่ราคา 18.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า 584 ล้านบาท ซึ่งราคาจริงเนี่ยอยู่ที่ 12.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า 384 ล้านบาท และที่เหลือเนี่ยคือค่าภาษีที่เจ้าของรถเนี่ยต้องจ่ายนั่นเองนะฮะ โดยที่รถคันนี้เนี่ยเคยมีข่าวแว่วมาว่าคริสเตียโนโรนัลโดซื้อนะครับก็อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าข่าวที่แท้จริงเนี่ยรถคันนี้นะฮะไม่ได้ตกอยู่ในมือของคริสเตียโนโรนัลโดอย่างที่ว่ากันไว้นั่นเองนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 อันดับรถใหม่ที่ทำสถิติแพงที่สุดในโลกนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปของเราเป็นคนแรกๆนะครับ อยากให้จัดอันดับอะไรเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ผมภาพ PB Supercar ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นสาย limited ครับ พิสต้าครับ พิสต้าครับ โอ้โหพิสต้าสวยงาม แต่อันนี้โหดกว่าครับ PDF ครับ โอ้โห จัดหนักครับ